อาจารย์โยคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่อง
ค่ะ
4C ไปแล้ว EP นี้หนูอยากรู้ว่าเพชรแท้มีกี่ประเภทคะ
ค่ะนะคะทุกคนทราบไหมคะว่าเพชรแท้เนี่ยนะคะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันนะคะ 4 ประเภทด้วยกัน โดยประเภทแรกเนี่ยเขาเรียกว่า Type 1A Diamond ดูตามรูปข้างบนเลยนะคะ ประเภทที่ 2 Type 2A Diamond ประเภทที่ 3 Type 1B Diamond ประเภทที่ 4 คือ Type 2B Diamond งงไหมคะนักเรียนไม่ต้องงงนะคะ มีภาพประกอบข้างบนเลยนะคะ ดูตามภาพนี้เลยนะคะ แล้วเจ้า 4 ตัวเนี่ยนะคะ เพชรแท้เนี่ยมันต่างกันอย่างไร แน่นอนค่ะ เพชรแท้นะคะ ก็ประกอบไปด้วยอะตอมนะคะ แล้วก็ structure นะคะ การประกอบเป็นเพชรเนี่ย การ formation เป็นเพชรที่อยู่ใต้พื้นผิวโลกนะคะ ประกอบไปด้วยธาตุไนโตรเจนและโบรอนมากมายนะคะ โดยที่มากกว่า 99% ของเพชรที่เราขายกันอยู่ทั่วโลกนี้นะคะ เป็นเพชรประเภท Type 1A Diamond นะคะ หรือว่ามีส่วนประกอบของไนโตรเจนนะคะ เป็น structure หลักของเพชรนะคะ ที่เราเห็นที่ขายกันอยู่ในตามร้านจิวเวลรี่ทั่วไปเนี่ยนะคะ ส่วนมากแล้วเป็น Type 1A Diamond นะคะ ถ้านักเรียนไปเรียนที่ GIA นะคะ เขาก็จะมีวิธีนะคะ สอนให้ดูนะคะว่าเพชรประเภทไหนเนี่ยเป็น Type 1A Diamond แล้วเราก็จะเห็นใน cer นะคะ บาง cer ใน GIA เนี่ยเขาจะระบุเลยนะคะว่าเพชรชิ้นนี้เนี่ยเป็น 1A หรือ 1B นะคะ ไม่ต้องสับสนนะคะจำง่ายๆว่าเพชรที่อยู่ตามร้านทั่วไปในประเทศไทยเนี่ยนะคะ หรือทั่วโลกเนี่ยนะคะ เป็นชนิดที่ว่า Type 1A Diamond แต่เพชรประเภทหนึ่งนะคะที่หายากที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็นะคะมีเพียงแค่ 2% ที่อยู่ในโลกนี้นะคะ นั่นก็คือเจ้าเพชร Type 1B Diamond นั่นเองค่ะ เปลี่ยนจาก 1A เป็น 1B นะคะ เป็นตัว B นั่นเองนะคะ นั่นก็คือเพชรที่มีค่าบริสุทธิ์ 100% เลยนะคะ หรือว่า purity ของเพชรเนี่ย ความบริสุทธิ์ของก้อนเพชรนะคะ มันเป็น 100% ก็คือมันไม่มีธาตุไนโตรเจนเลย และไม่มีธาตุโบรอนเลยนั่นเองค่ะ แล้วเพชรชนิดนี้นะคะ หายากมากๆ เหมืองแร่ที่หาเพชรเม็ดนี้ได้นั่นก็คือ เหมืองแร่กองโกดาที่อยู่ในประเทศอินเดียนะคะ ที่เป็นต้นกำเนิดของเพชรโฮปและคารินันนั่นเองค่ะ และโคอินอร์นะคะ โดยที่เพชร3ประเภทนี้เป็นชนิด Type 2B Diamond แต่นักเรียนไม่ต้องคิดที่จะไปหาตอนนี้เลยนะคะ หายากมากๆ แต่อาจารย์มีเก็บอยู่3เม็ด ถ้านักเรียนอยากดูนะคะ ดูให้จบการสอนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะโชว์ให้ดู อาจารย์ได้มา3เม็ดของ GIA 1 กะรัตเป็น DIF และที่สำคัญคือเป็น Type 2B Diamond เกรดเป็น Type 2B Diamond ทุกเม็ดเลยนะคะ บอกได้เลยว่า rare หายากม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 ากนะคะ อาจารย์เนี่ยสะสมไว้มีอยู่ 3 เม็ดนะคะ ส่วนถ้าถามส่วนตัวนะคะ ถ้าถามอาจารย์เองว่า ชนิดไหนที่อาจารย์ชอบมากที่สุดนะคะ ระหว่าง Type 1A Type 1B Type 2A Type 2B แน่นอนค่ะนะคะ ที่เรายังพอหาได้ในตลาด แล้วก็ราคายังไม่ได้สูงปี๊ดเหมือนกับ Type 2A นะคะ นั่นก็คือ Type 2B Diamond นักเรียนคะคราวนี้เนี่ยนะคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะที่อาจารย์อธิบายเพชรมีทั้งหมดกี่ประเภทคะนักเรียน
สองค่ะ
4 ค่ะ
อ้าว
เพชรมีอยู่ 4 ประเภทนักเรียนตกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเพชรมีอยู่ 4 ประเภท ประเภทแรกก็คือ 1A
1A
2A
อ๋อ 2A
1B 2B นะคะ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์มีคำถามจะถามจบบทเรียนนี้ แล้วก็ทิ้งคำตอบใต้คอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะคะ มี ของรางวัลให้จี้หยกพม่าแท้เลยนะคะ อาจารย์เอามาเยอะเพิ่งไปพม่ามานะคะ โดยที่ครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะ เรื่อง 4C เนี่ยมีนักเรียนตอบถูกไปแล้ว ได้ของรางวัลไปเรียบร้อยแล้ว episode นี้เนี่ยอาจารย์ ถามคำถามง่ายๆเลยว่า เพชรในบรรดา 4 ประเภทนี้นะคะ ประเภทไหนที่เป็นเพชรที่หายากที่สุด มีแค่ 2%ในโลก แล้วก็แพงที่สุดในโลกนะคะ ตอบมาได้เลยค่ะ ว่าเป็น type 1A type 2A type 1B type 2B นะคะ แล้วมาฟังคำเฉลยติดตามอาจารย์กันนะคะ อย่าลืมส่งคำตอบมาใต้คอมเมนต์นี้หรือว่า @giao นะคะ มีคำถามอะไรส่งมาได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมไปชมภาพเพชร Type 2B เมื่อจบ episode นี้นะคะ ติดตามอาจารย์โยใน episode 3ได้ถัดไปในไม่ช้านี้ค่ะ